คุณระวังใครหรือเปล่า
ฮะ นั่งเลยจะได้ไม่ต้องบัง
ครับ
ของใครอ้อน
ของพี่บี้
แรบ
บังใครไหม
พรุ่งนี้ไปไงเนี่ยไปไม่ถูก D63เลยนะ
เอาก็เลยเจแซลไงเข้า 107ใช่ป่ะเราไปก็ขับตรงไปตามถนนเลยแล้วไปถึงหน้ารัตนะและเลี้ยวซ้ายนิดเดียว
เนี่ยไป GSL ถูกเลย GSL ไปนิดเดียวเอง
หน้าอะไรนะ
มันจะมี
รัตนบัณฑิต
รัตนบัณฑิตมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต
เออพูดอะไรตรงๆเป็นรัตนะรัตนะ
เออเสร็จแล้วมันจะข้างหน้าตรงนั้นมันจะเขียนD63แล้วข้างหน้าตรงนี้ใกล้ๆD63มันจะเป็นร้าน Coffee Pink Coffee Pink นะ ไม่ไกลหรอก
หวานนี่ไม่ไปแล้วพี่ตู่
ไม่
อันนี้แบบไม่ต้องเรียนไม่มีวิชาไหนเรียนอีกแล้วเหรอ
อืม
จบหมดแล้ว
อืม อืม
ไม่มีแล้ว
หมายถึงไม่ต้องไปอ้าว
มั้ง มีนะไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อันนี้ปิดเทอมป่ะไบร์ทอะ
ยังไม่ได้สอบ
อังกฤษอะหมดแล้ว
เอายังไม่ได้สอบ
อังกฤษหมด แม่อ้อย สอบแล้ว
อ้อยชื่อครูเหรอคะ ชื่อครู
คุณครูชื่อแม่อ้อย
ใช่
ไว้เอียงฝั่งนู้นหน่อยดิ
สอบแม่อ้อยแล้วก็หมดแล้ว
คะแนนเป็นไง
ได้เอไหม ไม่รู้เขาไม่บอกอ่ะแม่อ้อย
เอียงเอียงแบบนั่งเอียงเอียงมากเออ
การพูดไงแม่อ้อยการพูด
ไม่เรียนแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเหรอ
เออเปลี่ยนมากมาก
ที่ยังไม่ได้สอบทุกวิชา
สบายไปก็
สอบหมดแล้ว
อะไร
ภาษาอังกฤษก็ไม่มีสอบไปแล้ว
ไม่ก็เหลือปลายภาคไง สอบเก็บคะแนนไง
ไม่หมายถึงทุกวิชาต้องสอบไปภาคอีกรอบหนึ่งทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
พรุ่งนี้ไปบ่ายสามเหรอ ใช่ปะ
เอา
สองทุ่ม
อ้าวเขาเปลี่ยนเป็น2 ทุ่มใช่ไหม
สองทุ่มใช่ไหม
ทวิตด้วยนะ
คิวลงมาอย่างนั้นแหละยังไม่รู้ไงตอนแรก
ไม่ทวิตด้วยนะ
แต่เขาให้ตารางแบบ
อ่า
ชัวร์ๆมาแล้ว
ไม่แต่เห็นตอนแรกเมย์บอกพี่ว่าจะต้องไปซ้อมเต้นก่อนไง
สองทุ่ม
บอกไปซ้อมเต้นก่อนบ่ายสามตอนแรก
20 นาฬิกาสองทุ่ม
เออ เออรู้เลย 20 20
จ้าจ้าพ่อจ้า2 ทุ่มใช่ไหม
ใช่
ทวิตด้วยนะคะเดี๋ยวใครไปบ่ายสามอาจจะแย่
ใช่
<laughs> ไปพร้อมกันเมื่อไหร่2 ทุ่มอ่ะ
พร้อมนะ พร้อมพร้อม
โอเค
เออสองทุ่มสองทุ่มดีแล้วแหละ
พรุ่งนี้ยาวเลย สองทุ่มเต้น แล้วก็ร้อง ถึงไม่รู้กี่โมง
เที่ยง
แหมถ้าไป2 ทุ่มก็ต้องเสร็จเที่ยงคืนแล้ว
ประมาณ
หมอตั้มกลัวตกรอบ
อะไรนะ
เปลี่ยนท่าบ้างก็ได้
ถ้า 6 โมงเย็นไม่ทัน
ทันแล้วตั้ม ทันแล้ว
หกโมงเย็นไม่ทันแน่
ของกิน
อ๋อ
พรุ่งนี้บ้าอยากกินอะไรพี่เบนจะไปให้
ไอ้ยา
เขาสั่งออเดอร์มาเพียบเลยเนี่ย
พี่เพนเหรอ
ป้าเพนดิลูก
เอาป้าเพนเอาเลย
แม่เพนก็ได้
กุ้ง lobster
โอ้ย
อย่านะ น้ำพริกมัน
ต้องของแพงๆหูฉลามไอ้อะ
วันนี้มาสายเลยโอนปลาหมึก
เดี๋ยวหมอจัดให้เดี๋ยวหมอจัดให้
ไป
ได้ข่าวว่ามีร้านอาหารทะเลข้างๆคอนโด
ไม่
หา
เจหรือเปล่าลูก
โอ้ยคงอยู่ไม่ได้ครับถ้ากินเจ
เห็นบ่นอยากกินไก่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้กินแต่หมู
อ๋อ
กินไม่ไหวจริงๆนะถ้ากินเจเนี่ยมันต้องมีอาหารปลอมอ่ะที่เขาทำปลอมๆอ่ะ หมูปลอมอ่ะ
มันก็เป็นแป้งเราไม่ค่อยมีเวลาอย่างเงี้ย
จากข้างนอก
ก็กินอาหารเจบางคนอ้วนขึ้น ไม่มีเวลาออกกำลังกาย
อ้วน
กินเกษตร
อ๋อเขาทำแป้งหมดเลยใช่ป่ะหมูปลอมหมูอะไร
แป้ง
เขาเรียกของเทียมไหม
อ้วนนะบางคนกินแล้วอ้วนกว่าเดิม
แป้งเทียม
เห็นไว้กินไม่ได้เลย
เขาจะทำ มัน
มันอิ่มใช่ไหม
เบาท้องไง
หิวเลย
เมื่อย
นั่ง มาดูว่าน้อง
ไม่เคยมาเลยอะ
ข้างไหน
ใช่อะ
พี่หอยไม่เคยมา
ไม่เคยมาเลยอะ
มีการถามไหมว่ายุงกัดไหม
จริงเหรอไม่มาเลยเหรอ
ไม่เคยเคยเห็นหน้าพี่ที่นี่เหรอไม่เคย
ชวนทั้งต่อไป
ค
ชวนทั้งต่อุ้ไป
นๆไหมอ่ะ
ไม่เคยมา
เคยเห็นหน้าพี่เดี๋ยวศูนย์ธุรกิจไหมเคยมาที่นี่เหรอ
อ๋อเหรอ
ก็ดีด้วยดี จะไปไหนอ่ะ
ชวนให้มาอีก
เออชวนให้มาอีกไง
โอ้ยแมวยุงกัด
<laughs>
บอกแล้วว่าเลือกกัดคน
ฮะ
มันไม่ได้กัดทุกคน
กัดจริงนะ
เลือดเขาดีไง
รับน้องใหม่
ไม่มีใครเคยมาเลย
รับน้องใหม่กัดคนด้วยใหม่ๆก่อน
ไว้นั่งเล่นไว้ก็เปลี่ยนท่าบ้างนะไว้
เหมือนไอ้กุ๊กอ่ะไอ้กุ๊กอยู่อ่ะ
แบบรู้สึกว่าเหมือนมีแฟนคลับเพิ่มอ่า
อ่า
โอ้โหแล้วแม่จะรู้จักไหมลูก
เอาทัดหูเอาทัดหูอีกเขาชอบ
เออถ้าถูน่ารัก
ในหุบเขา
แอมไป
หวาน
ก็ชอบ
เป็นเพื่อนแม่ป่ะ
หูซ้ายสวย
ถ้าแอมไปกับแม่แม่ก็โอเค
ไปทัดได้หมดดิ
มันไม่เหมือนเมื่อวาน
ใบเก็บให้หมดข้างๆด้วย
นู่นน่ะสีสั่งออเดอร์เลยอ่ะตอน 2 โมง 3 โมงอะไร
ไม่เมื่อวานเซ็ตผมมาไง วันนี้ผมไม่ได้เซ็ตมันต้องปัด
ไม่
ไม่หมดอีกเหรอหมด
ม่วง
ใบรูปอย่างนี้ดิ
แล้วนะ
ไม่มันมีเส้นเส้นปลายๆตรงนี้ไง
ลูก ใบรูปอย่างนี้ดิ
ถ้าไปสายไม่ต้องไป
เนี่ยหมดแล้วน่ะ
ใบรูปอย่างนี้ใบรูปอย่างนี้
ใบต้องรูปเงี้ยเออใบต้องรูปไปนิดนึง
เอองั้นน่ะเออ
2 ทุ่ม2 ทุ่ม
ว่าจะไม่เสร็จ
เอองั้นน่ะเอองั้นแหละออกมาอีกแล้ว
โอ้ยได้แค่นี้ก็แค่นี้เถอะ
นั่นแหละ
แล้วเมื่อไหร่จะตัดได้เนี่ยผมเนี่ย
ถึงจะมาพรุ่งนี้
พูดเบาอ่ะ ฮะ
ไม่มีเงินซื้อเกงเหรอเกงขาดอ่ะ
เป็นสไตล์
อย่า
ไม่ต้องรอจากพี่นะ
อย่า
ส่งปั๊บเลยนะ
พี่ก็ อาศัยก็เนี่ย
ไปฟังเพลงอันนี้ดิไว้แบบหมั่นไส้มากเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เพลง แชมป์สุภวัฒน์อ่ะ
ตรงไหน
Calling อะไรนะ Calling Love อะไรเนี่ย โอ้
ร้านพวกนี้ฟัง
ร้องแบบไว้แบบ
อุ้ยลงทุนนะเนี่ย
ไปฟังดูดิ
Calling Love เหรอ
ลงทุนใส่กระโปรงอยู่นะ
Calling Love เขาร้องแบบไอ้
ไม่ใช่มาจากออฟฟิศไง
หมั่นไส้อ่ะ
เอ้ยอย่า
ใครอ่ะแชมป์สุภวัฒน์
ไหนไหนไหน
ที่ร้องเพลงนอนน้อยไง
ท่อนฮุกนะท่อนฮุกนะ Facebook BB Twitter ร้องแบบโอ๊ย เหมือนแบบฝึกภาษาอังกฤษอะร้องเพลงเนี้ย Facebook IG Twitter หรือว่า Hi5 ออนไลน์ เอาเลยไม่รู้คอมเมนต์ที่หน้าโปรไฟล์ ร้องแบบไม่ไหวอ่ะ All is love ติดหูเลยอะร้องอย่างนี้โอ้โห
หายเสยอยู่นะกลมนะ
หลายวันแล้ววัน
ต้องยืนนั่ง
นอกถ่ายแล้วมันกลม
ไม่วันนี้นะตอนไม่ตอนเช้ามาจะหน้าเรียวพอเข้าไปซ้อมแล้วกินก็หน้าอย่างนี้ตลอด
กินเสร็จก็หน้ากลม
เออจริงๆกลมแล้ว
กลมแล้วเหรอ เกี่ยวไหมเนี่ย
อ้าวจริงๆอ่ะใช่ป่ะเมื่อตอนนั้นยังหน้าเรียวอยู่นี่กลมแล้วเห็นไหมพอกิน
กลมเร็วจังเลย กลมเร็วจังเลย
สงสัยนอนไม่หรือไม่ก็นอนในห้องซ้อมมา
ไม่ได้นอน
เขาขยันซ้อมจะตาย
นั่งแล้ว
ฟิตวันนี้ฟิต
นักเรียนดีเด่น เมื่อวานพี่เนมก็ยืนชม
ตกลงดอกมะลิวันนั้นใบเก็บมาหรือเปล่าลูก
ชมนักเรียนดีเด่นเลย
อะไรนะ
ดอกมะลิดอกไหน
ไปไหนนะคะ
เมื่อวานเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ลูกพี่ปอยไงที่นั่งเก็บมันเก็บดอกไม้ตอนบวงสรวงอ่ะ
ดอกมะลิอ่ะใบได้เก็บมาหรือเปล่า จะอยู่ในซอง
อ๋อ
เป็นของพี่น้อย
107 เหมือนกัน
เหมือนเด็กน้อยมานั่ง
แล้วก็ไม่มาที่นี่แล้วใช่ไหมตอนนี้วันอาทิตย์
ท่านี้ด้วยแหละไปพับเพียบ
<laughs> นั่นแหละ
อ๋อไม่มีวันอาทิตย์ก็
เหมือนแบบกุลสตรี
เฮ้ยมาซ้อมแต่3 ทุ่ม
ถ้าเป็นสุนทรภรณ์ไปซ้อม
เด็กเขาเรียบร้อย
โอ้ยเมื่อย
ที่ร้องไห้นั่นคืออะไรใบควันทูบเข้าตาใช่ไหม
เฮ้ยของสีถ่ายแล้วก็ส่งมาให้พี่ไง
ทูบเข้าตา
ควันเยอะใช่ปะ
ได้
นั่งหน้ายังเมารถตู้อยู่เหรอ
ใส่อะเอากล้องไหน
นั่งหน้านั่งรถตู้หน้าไม่เมาใช่ไหม
หน้าไม่เมาแล้ว
แสดงว่าต่อไปต้องนั่งหน้าก่อนนั่งหน้า
ไม่ไม่ใช่เมาเพราะว่าเล่น
ไหนก็ได้ที่พี่
นี่ใช่ไหม
เออแต่เขาห้ามเล่น
พี่
ไม่ใช่
โทรศัพท์นะ
ยังไม่ค่อยได้ถ่ายหรอก
ใช่ไหม
ไม่อ่ะไม่รู้ทำไมมันเมา
ไม่แต่เขาก็ห้ามเล่นโทรศัพท์เวลานั่งรถนะ
พี่เมาพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เล่นไปเล่นนิดเดียวเอง
นั่นแหละ นั่นแหละ
นอกนั้นใบหลับ
มันแบบ
แต่มันใช้
ยังไงอ่ะ
นั่น
มันเวียนหัว
มัน
มันเหวี่ยง
หรือว่ามันวอกแวกไปหน่อย
ไม่ต้องวอกแวกที่จะถ่าย
หมายถึงตัวเอง หมายถึงตัวเองว่าแวก
คิดมากเหรอก็เลยมึนเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่งั้นก็หลับไปเลยก็ได้
เออหลับตา
หมอเอามาให้ใบ
ใช้กดเอาก็ได้
ให้ใบนี่เหรอ
โหวันนั้นไปนั่ง
ปกติอ่ะปกติเลย
น้ำอ่ะ
จะให้
ไปแบบ
กล้องปกติเลย
ไปเข็ดหลาบเลยอ่ะ
ใช่ครับกำลังหาครับ
นั่งจากนครไปหาดใหญ่อ่ะ 3 ชั่วโมงอ่ะ
3 ชั่วโมง
โอ้โหขับแบบ
เออนี่
ไปนั่งหลังสุดแล้วขับแบบ
ซิ่งใช่ป่ะ
คือเขย่าอย่างเงี้ย
นั่งหลังเลย
ปุ้ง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 โอ้โห
ทีหลังลองแปะสะดือ ลองดู
ท้องนี่แบบรู้สึกเลยอะข้างในอะ
ทีหลังลองแปะสะดือ
ไส้มารวมกันเลย
เหมือนแบบอย่างนี้แหละเหมือนโค้กเขย่าโค้กอะ
คุณจะได้แบบว่าเอาเนี่ยพลาสเตอร์ปิดสะดือ
อย่างนี้ จะอ้วกจะอ้วก
จริงนี่เห็นไหม ที่อ้อเขาบอกว่าพลาสเตอร์ปิดสะดือ
พี่อ๋อย
ไม่ตอนไป
เออพี่อ๋อยขอโทษ
ก็ตอนไปยุโรปหมอติ่งเป็นคนติดให้
เป็นกระตาเต็มเลย
หาดีไหม
ติดสะดือ
สวัสดีแก
ฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ใช่แล้วดีขึ้นป่ะคะดีนี่ไงเคยลองตอนนั่งรถที่ไปยุโรป
ไม่ไม่ยอมลองดูไง
ใช่เหรอ
จริงก็ตอนนั้นบอก
เฮ้ยจริงๆก็ตอนนั้นพี่อ๋อยนั่งหลังใช่ป่ะล่ะ
ว่าตอนนั้น
หมายว่ามันต้องอยู่ที่จิตใจคนแน่เลย
ไม่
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 ก็ลองสิ
ใช่
มันเป็นไอ้นี่เหรอเป็นอะไรวะคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอว่ามัน
ไม่ก็ลองสิเผื่อใช้ได้
เออหมายว่า
ติดแล้วมันหายอะเหรอ
ก็ลองดูสิเผื่อหา
เอามือจับหน้าผากแล้วหายเราก็ต้องใช้ความเชื่อนั้นหน่อย
ลองดู ไม่ใช่ตอนนั้นเอาอะไรนะ
แล้วก็จับแล้วก็เออหายว่ะอะไร
ตอนนั้นเอา
เอาพีเป็กทาก่อนเอาพีเป็กทาก่อนแล้วก็คือเอาบัตเตอร์ปิด
ไม่เว้ย
จริงจริง
ลองดูดิไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ชาร์จพี่ชาร์จถ่ายรูปได้ด้วย
มันไม่มีพลาสเตอร์
หมอติงก็ซื้อ
เอออ่ะโอเคโอเค ซื้อพลาสเตอร์
หมอติงเอามาเลย
เข้าใจว่าต้องซื้อใช่ไหม
เอามือปิดอย่างนี้ได้ไหม
อาจจะซื้อพลาสเตอร์ให้
มือปิดอย่างนี้
มันไม่ได้ลมมันก็เข้าไงที่หมอติงบอกอะ
เข้าใจไหม ไม่ ปิดแบบกัน โอเคพลาสเตอร์ไม่มี
หมอ
เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วนะไม่ต้องถามแล้ว
เอามาจากโรงพยาบาลซะ
ที่ไม่ทำตามเพราะไม่มี
ไปของกล้องนี้ด้วย
คุยเด็กก็ไม่พกเลย
เออควรจะดม
กล้องเดียวก็
กล้องของไม่เป็นนะเนี่ย
แล้วพอเมาอ่ะแล้วจะเมื่อยคอ
ไม่มีเนาะมันเป็น
ทำไมอ่ะ
ก็มันก็ให้นอนไง
พี่เป็น อันไหนไม่ชัดพี่เป็นก็ไปยก
ให้นอนไง
เออมันก็ต้องนอนไงถึงจะ
เองนะ อันไหนไม่รอ
ก็ให้นอน
หาย
อันไหนไม่รอไม่
ไง
ไม่เดี๋ยวพี่ก็ไป
ไม่ชัด
แต่ไม่ถึงกับอ้วกใช่ไหม
ไม่แบบกล้องที่เป็น
เพราะอะไรอ่ะเมาแล้วเมื่อยคอ
ไม่ถึงกับอาเจียนใช่ไหมไม่ถึงกับอาเจียนใช่ไหม
ขึ้นไส้ไหมอ่ะ
มันก็ แต่ไม่ออก
ไม่ไม่ใช่ถ้าเกิดมันขึ้นไส้มันก็จะอะไรนะ
ไม่ถ่ายเลยอ่ะแย่ไม่ถ่ายเลยอ่ะ แล้วไม่ออก
พวกนี้เวลามันขึ้นไส้มันก็จะเกร็งอย่างเงี้ย
มันคลื่นไส้
แต่จะบอกว่า
ไม่ออกแต่ไม่อาเจียน
แหวะแล้วจะดีขึ้นนะ
เออถ้าอ้วกออกไปแล้วหายจริง
มันก็แกล้ง ตลอดเลย แต่มันไม่ออกหรอก
เอาออกไปออกมาถึงจะ
ไป
รองเท้า
อ่อนหวานนะของไม่เป็น
ๆอ่อนหวาน
รองเท้าพี่ปอข้างดีกว่า
อะไรนะ
วันนี้เจ็บเข่า
ก็ใช่ไง
ไม่ถ่ายแล้วคะ
ไลฟ์สดแล้วเนี่ย
ไม่แล้วถ่ายกับน้องไหมคะ
สุนทราภรณ์เพลง
ไม่ถ่ายกับน้องไหมคะ
สุนทราภรณ์เพลงคุ้นหูปะ
ฟ้า
เพลงอะไรนะ
เพลงคุ้นหูป้าไหมเนี่ย
Calling เลย
ของเลย
ไบร์ท
บี้บี้เข้าไปถ่าย
สุนทราภรณ์เพลงคุ้นหูไหมครับ
พี่ออยค่ะ
ไม่เคยได้ยินเลยครับ
แนะนำเลย
ไปไม่เคยได้ยินเนาะ
เราไปคิดว่าพอไหมอะ เพลงเขาดีอะ
ต้องฟังเรื่อยๆก่อน
ก็ฟังเรื่อยๆก็เพราะดี
ไม่คุ้นเลยเหรอถามมาม่าแม่ว่าคุ้นปะ
ไม่คุ้นเลย
มันก็ไม่คุ้นแต่ละไม้ยังไม่คุ้นเลย
ไปมองดาวหน่อย
ครับ
เอ้ยไม่ใช่
Peace
วางไว้ก่อน
ถ้าจะชอบเลย
ไม่สวย ไม่ใช่ภาพจะไม่สวย
เหมือนให้น้องกิน
<laughs>
I thought
จะกินเปล่าอ่ะถ้ากินก็กินก่อน
แอบมองมันตาให้คุณ คุณอ่อนล้า ตลกมากเลย
ทำหน้าเดียวได้ป่ะ ไม่สามารถละ
Yo stand up.
เย้
Okay.
เออลืมเจอลืม
เอาใจกัน
อ่ะยืนแล้วเหรอ
พอแล้วหมดเวลานั่งแล้ว
ไม่ขึ้นเลยใช่ไหม